บ่ได้จ้างรถแต่ว่าอันนี้ก็เปลืองน้ำมันค่ะพี่น้องคันเฮาบ่ได้ไถหูดไว้เนาะคันเฮาได้ไถนาหูดไว้แล่นรอบสองรอบกันแล้วค่ะพี่น้อง นาบ่ได้ไถหูดค่ะพี่น้อง นาบ่ได้ไถหูดเนาะ ดีแน่แต่ว่าบ่ได้จ้างรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คันน้ำบ่หลายก็จะตีง่ายพี่น้อง ก็ยังเหลืออีกสองงานข้างบนเนาะ ก็จะได้ไอ้นี่ไล่ลงมาเรื่อยๆเนาะระบายเป่งไล่ออกมาเรื่อยๆเนาะ ก็จะเฮ็ดยากแน่เพราะว่าฝนมาตลอดพี่น้องก็ไถบ่ได้ก็เลย เลยบ่ได้ไถค่ะ บ่ได้จ้างรถแต่ว่าอันนี้ ก็เปลืองน้ำมันค่ะพี่น้องคันเฮาบ่ได้ไถหูดไว้เนาะคันเฮาได้ไถนาหูดไว้แล่นรอบสองรอบกันแล้วค่ะพี่น้องข้างล่างก็เต็มเนาะ ข้างล่างก็เต็มเบิด ขุดไอ้เป่งออกแบบบักหลายไอ้ทางค่ะพี่น้องเออ ขุดเป่งออกสามสี่ปอง คันน้ำบ่หลายก็จะตีง่ายพี่น้องดีค่ะพี่น้องคะ น้ำหลายเนาะ น้ำหลายแห้งก็ตียากดินก็ได้ คันน้ำบ่หลายก็จะตีง่ายพี่น้อง คันน้ำบ่หลายก็จะตีง่ายพี่น้อง น้ำหลายแห้ง เวลาดำก็สีดำยากแน่ค่ะพี่น้องคันน้ำหลายเนาะคัน ไอ้น้ำบ่หลายก็ดำเพราะว่าฝนตกติดต่อกันมานี่สามสี่มื้อแล้วค่ะพี่น้องบ้านแม่เด็บแต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกเบิดวันเบิดคืน ก็ระบายออก ดีแน่แต่ว่าบ่ได้จ้างรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าฝนตกติดต่อกันมานี่สามสี่มื้อแล้วค่ะพี่น้องบ้านแม่เด็บแต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกเบิดวันเบิดคืน ก็ระบายออกเนาะ ก็จะเฮ็ดยากแน่เพราะว่าฝนมาตลอดพี่น้องก็ไถบ่ได้ก็เลย เลยบ่ได้ไถค่ะ ก็ยังเหลืออีกสองงานข้างบนเนาะ ก็จะได้ไอ้นี่ไล่ลงมาเรื่อยๆเนาะระบายเป่งไล่ออกมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะ น้ำหลายเนาะ น้ำหลายแห้งก็ตียากดินก็ได้ น้ำหลายแห้ง เวลาดำก็สีดำยากแน่ค่ะพี่น้องคันน้ำหลายเนาะคันไอ้น้ำบ่หลายก็ดำค่ะพี่น้องคะ น้ำหลายเนาะ น้ำหลายแห้งก็ตียากดินก็ได้ ยอดกินใบเพิ่นล่ะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดี คันน้ำบ่หลายก็จะตีง่ายพี่น้องดีค่ะ ดีแน่แต่ว่าบ่ได้จ้างรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้จ้างรถแต่ว่าอันนี้ ก็เปลืองน้ำมันค่ะพี่น้องคันเฮาบ่ได้ไถหุดไว้เนาะคันเฮาได้ไถนาหุดไว้แล่นรอบสองรอบกันแล้วค่ะพี่น้อง ก็ระบายออกอยู่ค่ะพี่น้อง ระบายออกไปนำอยู่แต่ว่าก็ ยังหลายพี่น้องเพราะว่าขังแป๊บเดียวเนาะ แล่นไอ้ ทั้งสั้นทั้งยาวอย่างละรอบก็ดำได้แต่มาอันนี้น้ำหลายค่ะพี่น้อง ข้างล่างก็เต็มเนาะ ข้างล่างก็เต็มเบิด ข้างล่างก็เต็มเนาะ ข้างล่างก็เต็มเบิด ค่ะพี่น้องคะ น้ำหลายเนาะ น้ำหลายแห้งก็ตียากดินก็ได้ อันนี้หญ้าก็หลายเนาะเพราะว่าหน้าแล้งไม่ได้ปลูกข้าวโพดใส่ค่ะพี่น้อง ปลูกข้าวโพดใส่ที่หน้าหน้าแล้งเนาะก็พอได้ให้งัวกิน ตีก็ยากเพราะว่าฝนตกติดต่อกันมานี่สามสี่มื้อแล้วค่ะพี่น้องบ้านไม่เด็บแต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกเบิดวันเบิดคืน ก็ระบายออกดีค่ะบ่ได้จ้างรถแต่ว่าอันนี้ ก็เปลืองน้ำมันค่ะพี่น้องคันเฮาบ่ได้ไถหุดไว้เนาะคันเฮาได้ไถนาหุดไว้แล่นรอบสองรอบกันแล้วค่ะพี่น้อง ก็จะเฮ็ดยากแน่เพราะว่าฝนมาตลอดพี่น้องก็ไถบ่ได้ก็เลย เลยบ่ได้ไถค่ะ ดีค่ะ ขุดไอ้เป่งออกแบบบักหลายไอ้ทางค่ะพี่น้องเออ ขุดเป่งออกสามสี่ปอง ยอดกินใบเพิ่นล่ะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีเพราะว่าฝนตกติดต่อกันมานี่สามสี่มื้อแล้วค่ะพี่น้องบ้านไม่เด็บแต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกเบิดวันเบิดคืน ก็ระบายออกค่ะพี่น้องค่ะ น้ำหลายเนาะ น้ำหลายแห้งก็ตียากดินก็ได้ ดีค่ะ ขุดไอ้เป่งออกแบบบักหลายไอ้ทางค่ะพี่น้องเออ ขุดเป่งออกสามสี่ปอง เพราะว่าฝนตกติดต่อกันมานี่สามสี่มื้อแล้วค่ะพี่น้องบ้านไม่เด็บแต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกเบิดวันเบิดคืน ก็ระบายออกแป๊บเดียวเนาะ เป็นไอ้ ทั้งสันทั้งยาวยางละรอบกะดำได้แต่มาอันนี้น้ำหลายค่ะพี่น้อง ดีค่ะ ขุดไอ้เป่งออกแบบบักหลายไอ้ทางค่ะพี่น้องเออ ขุดเป่งออกสามสี่ปอง น้ำหลายแห้ง เวลาดำก็สีดำยากแน่ค่ะพี่น้องคันน้ำหลายเนาะคัน ไอ้น้ำบ่หลายก็แป๊บเดียวเนาะ เป็นไอ้ ทั้งสันทั้งยาวยางละรอบก็ดำได้แต่มาอันนี้น้ำหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกติดต่อกันมานี่สามสี่มื้อแล้วค่ะพี่น้องบ้านไม่เด็บแต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกเบิดวันเบิดคืน ก็ระบายออก คันน้ำบ่หลายก็จะตีง่ายพี่น้องดำแล้วเร็วค่ะพี่น้อง ยอดกินใบเพิ่นล่ะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดี ขุดไอ้เป่งออกแบบบักหลายไอ้ทางค่ะพี่น้องเออ ขุดเป่งออกสามสี่ปอง ข้างล่างก็เต็มเนาะ ข้างล่างก็เต็มเบิด ก็ระบายออกอยู่ค่ะพี่น้อง ระบายออกไปน้ำอยู่แต่ว่าก็ ยังหลายพี่น้องเพราะว่าข้าง คันน้ำบ่หลายก็จะตีง่ายพี่น้อง อันนี้หญ้าก็หลายเนาะเพราะว่าหน้าแล้งไม่ได้ปลูกข้าวโพดใส่ค่ะพี่น้อง ปลูกข้าวโพดใส่ที่หน้าหน้าแล้งเนาะก็พอได้ให้งัวกินค่ะพี่น้องคะ น้ำหลายเนาะ น้ำหลายแห้งก็ตียากดินก็ได้ ค่ะพี่น้องคะ น้ำหลายเนาะ น้ำหลายแห้งก็ตียากดินก็ได้ ดำแล้วเร็วค่ะพี่น้อง ดำแล้วเร็วค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะ น้ำหลายเนาะ น้ำหลายแห้งก็ตียากดินก็ได้ ดำแล้วเร็วค่ะพี่น้อง คันน้ำบ่หลายก็จะตีง่ายพี่น้อง หน้าบ่ได้ไถฮูดค่ะพี่น้อง หน้าบ่ได้ไถฮูดเนาะ น้ำหลายแห้ง เวลาดำก็สิดำยากแน่ค่ะพี่น้องคันน้ำหลายเนาะคันไอ้น้ำบ่หลายก็ดำ อันนี้หญ้าก็หลายเนาะเพราะว่าหน้าแล้งไม่ได้ปลูกข้าวโพดใส่ค่ะพี่น้อง ปลูกข้าวโพดใส่ที่หน้าหน้าแล้งเนาะก็พอได้ให้งัวกิน เพราะว่าฝนตกติดต่อกันมานี่สามสี่มื้อแล้วค่ะพี่น้องบ้านไม่เด็บแต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกเบิดวันเบิดคืน ก็ระบายออก เพราะว่าฝนตกติดต่อกันมานี่สามสี่มื้อแล้วค่ะพี่น้องบ้านไม่เด็บแต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกเบิดวันเบิดคืน ก็ระบายออกดีค่ะ ขุดไอ้เป่งออกแบบบักหลายไอ้ทางค่ะพี่น้องเออ ขุดเป่งออกสามสี่ปอง